โอเค แล้วก็ให้หน้ามัน อันนี้ผมก็ไปขโมย ไม่ได้ขโมยหรอก หยิบมา หยิบ หยิบเพลินมาหน่อย ขอบคุณครับ ใครแทนน้องพี ต้องรอติดตามครับ ต้องรอติดตาม ใครจะมาแทนผม ติดตามปะ อยากให้เป็นใครดีวะ อยากให้เป็นใครนะ หืม ดูแลสุขภาพด้วยครับ โอ้ยขอบคุณครับ ไอพี่ น้อมพียูนะครับ พี่แอนนะครับ พี่แอนนะครับ
ใส่ เอ็กซ์ แอล ได้ไหมล่ะ
บอก ก็ บอสน่าจะติดงานครับ น้องบอสน่าจะติดงาน เดี๋ยวนี้เขาโซโล่แล้วนะ เขาไปงานเดี่ยวเขาแล้วนะ
เอาเป็นนก
เนี่ย แล้วผมก็จะ เป็นแบบทาแป้งโบโบนี่ หมดแล้วผมไม่มีอะไรมาก เนี่ย ควันขึ้นเนี่ย จริงๆเขาใช้อย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะผมทาอย่างนี้แล้วผมก็ทาแบบให้มัน
เอามาเหรอ
แต่ผมบอกเลยว่าโรงแรมดีมาก เนม เดี๋ยวผมพาไปหาเนมข้างล่าง แล้วผมก็จะลง เป็น เนม มีถุงเท้าไหม หมดแล้วของผม เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูโรงแรมข้างล่าง เนี่ยมีถุงเท้าเหลือเพื่อน พอสักครู่เลย เหลือไหม
พี่พลอยเพิ่งซื้อมาให้
ซื้อต่อก็ได้มา ได้ไหม เจ็ดเคเอ้ยน่ารักว่ะ มีสีดำปะ <laughs> กูใส่สีขาวแล้วบอกคุ้มไม่เลยนะ น่ารักว่ะทุกคน
ไม่จะสีใส่ไม่จะสี
เท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้อ่ะ
สี่สิบบาทคนกันเอง <laughs> หัวล้อแห้งหัวล้อแห้งเฉย
กูไม่รู้
ห้าสิบบาท เอาเพิ่มให้แล้วนะ
เท่าไหร่ก็เอามาเถอะ กูก็ได้มาฟรีเหมือนกัน
ห้าสิบบาทคนกันเอง
เขาซื้อเขาซื้อให้
เอาหกสิบเอาเอาให้เพื่อนให้เพื่อนเอา
เอาหมด ไปเที่ยวยังไงให้ได้ทิปเมื่อคืนนี้กูงงมาก
ขอบคุณครับใช่เหรอ
แม่งแต่โดนกอกเหล้ายับเลย
ขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบครับ
ไม่อยากจะ
กินร้านเดิมเลยเหรอโอ้ขอบคุณครับ
ฮัลโหลเต็งเว็บเต็งเว็บไปไหนมา
เมาหมดสภาพเลยนะเราน่ะ โดนแบล็กเมย์หมดเลยนะ ถ้าน้องบอสไม่ติดงานแทนน้องพีได้ไหมคะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เลยครับมันเป็นเอ่อเบื้องบนเขาเลือกครับผมไม่ได้เป็นคนเลือกเนาะ <laughs> พี่นนท์ครับพี่นนท์ครับพี่นนท์มาแทนผม ดูถุงเท้าผมดีกว่าลายถุงเท้าผมน่ารักซื้อต่อพี่เนเมื่อกี้ หกสิบบาท จริงให้เพื่อนร้อยหนึ่งก็จบแล้วเอาเพื่อนเอาไปสี่สิบบาทให้มันครบไป
โอ้ยออกไปลูก
เห็นไหมเพื่อนผมน่ารักอยู่แล้วจริงๆเพื่อนผมจะให้ฟรีด้วยซ้ำผมบอกไม่เอา จ่ายตังค์ดีกว่า ยังมาชุดเดิมเลยกู <laughs> เชี่ยจังวะ สภาพ
ก็จะทำอะไร
ว่าจะกลับว่าจะกลับกลัวกลับบ่ทันเลยว่าจะกลับบ้านกลัว เอ้ามันยังมาเลี้ยวแบบสม
โอเค
ฟ้าเที่ยงคืนแล้วไปรอไหนกันมันเนี่ยนั่งรถกลับไปสามชั่วโมง เล่นเที่ยงคืน
ก็รออยู่นั่นแหละ
แล้วก็วิ่งไปจนถึงเที่ยงคืนเลยดิ
อืม
อ๋อสโลไปอย่างเงี้ยป่ะ
อืม
ครับผม
เราจะรีบไปทำไม
ก็ต้องไปรถมันแล่นไปบ่ได้
โดนโดนโดนพ่อหักตลอดเลย
มันอันนี้
พ่อพูดถูกครับ
บอกโจ
บ้านเอิญมันนั่นวะ
มัน หูเวลา
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกมไป
อืม
พาไปดูบรรยากาศข้างหน้าเว้ย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับไลฟ์สดครับฝากไลฟ์สดแล้วด้วยวันไหนเพื่อน
ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้านะครับแก๊งขี้กระโตยไลฟ์สดนะครับ คลินิก คลินิกอะไร ทำการบ้านมาปะเนี่ย ไหน โอ้โหคอไปโดนอะไรมาแล้วเนี่ย มันโดนอะไรกัดเลย ดูดิ แดงเป็นตุ่มเลย พาดูบรรยากาศข้างล่างครับ โอ้โห โดนอะไรมาครับเนี่ย จมูกด้วยนะ ใครกัดแล้วเนาะพี่ มันเหมือนมันมันมันถ้าโอ้โหถ้าคนกัดนี่โดนศอกเลยนะผมบอกเลยนะคนถ้าคนมาดูดคางนี่โดนศอก โย่ซับโบร น่าจะแมงหรือว่าอะไรโอ้โหเฮียน่ากลัวว่ะเดี๋ยวผมไปหาสกอตอะไรผิดกัน ข้อไปโดนอะไรวะ มันโดนอะไรกัดเลยอ่ะ คันๆเลย เจ้าเรือไปซื้อหมูกรอบ สวัสดีเจอาร์ครับ โย่เจโช หันหน้ามาก่อน ไม่มีไม่ไม่คุยด้วย ครับเพื่อนผมไม่คุยกับผมแล้วครับ อยู่จังหวัดไหนคะ ตอนนี้อยู่ลพบุรีครับ ยังไม่เข้าลพบุรี โอเคครับทุกคนเจอกันหน้างานนะครับเผื่อผมจะไลฟ์สดอีกผมขอเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึง
แคบหมูไว้นะพ่อ
วันนี้ประชากรเต็มรถแล้วเสีย
ขอลอง
แคบหมู
พี่พี่ไปเอาของมา
แคบหมูแคบหมี เอาเลยนะ
ไปเอาของ
เอา
พี่เข้าไปนั่งนั่งบนนั่งนอก
ครับ